ท้าวศรีจุฬาลักษณ์พระสนมผู้มักมากด้วยกามลอบสวาทสัมพันธ์กับอนุชาพระนารายณ์ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ แจ่ม เป็นพระสนมสมเด็จพระนารายณ์และยังมีฐานะเป็นน้องสาวพระเพทราชาพระสนมผู้นี้ก่อเรื่องทั้งในและนอกพระราชวัง จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายต้องพระราชอาญาถูกจับให้เสือกิน บาทหลวงเดอะแบสชาวฝรั่งเศสผู้เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้บันทึกไว้ว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนมักมากในกาม เมื่ออยู่ในพระราชวังหรือฝ่ายในก็ไม่มีโอกาสที่จะใส่องค์เสพกามกรีฑาให้สมกับความหื่นกระหาย พระสนมจึงคิดหาหนทางออกจากพระราชวังไปข้างนอก เพื่อสนองตัณหาของตน เนื่องด้วยท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนโปรด สมเด็จพระนารายณ์พระสนมจึงกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตออกจากพระราชวังเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อไปรักษาบาดแผลที่ขากับแพทย์ชาวฮอลันดา นามว่าเดเนียลท้าวศรีจุฬาลักษณ์กราบทูลสมเด็จพระนารายณ์ว่า บาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์ต้องใช้เวลารักษานานแต่ในความจริงแล้วพระสนมกับแพทย์สมรู้ร่วมคิดกัน อ้างใช้เวลารักษานานเพื่อให้พระสนมมีโอกาสออกมาข้างนอกได้บ่อยครั้งมากขึ้น เมื่อออกมาข้างนอกท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็สำเริงสำราญกับเสรีภาพที่ได้รับ แต่ก็พยายามหลบสายตาชาวสยามโดยมักไปมาหาสู่กับพวกโปรตุเกส ซึ่งสนิทสนมกันเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังตัวนัก เรื่องอื้อฉาวของพระสนมจึงหลุดลอดออกมาให้ตกเป็นที่ปากชาวบ้านไปทั่ว ถึงขนาดราษฎรได้แต่งคำขับร้องพากันร้องกล่าวเกริ่นความอัปรีของนางให้เกร่อไป บาทหลวงเดอะแบสไม่ได้อธิบายรายละเอียดเรื่องอื้อฉาวนี้ แต่เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากพอสมควร และคงหนีไม่พ้นเรื่องใส่องค์เสพกามกรีฑาเป็นแน่ เมื่อนั้นสมเด็จพระนารายณ์จึงเริ่มระแคะระคายในตัวท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมจึงกราบทูลว่าตนถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมและพยายามเอาพระทัยสมเด็จพระนารายณ์เพื่อให้รอดพ้นจากข้อครหาที่สุดพระสนมก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไป พระสนมยังกราบทูลขอให้ทรงลงพระราชอาญาผู้ที่บังอาจใส่ร้าย หรือผู้ที่ขับร้องเพลงจนทำให้เสื่อมเสียเกียรติ แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็ไม่ได้ทรงทำตามคำขอนั้น และเพื่อระงับไม่ให้เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นอีก จึงไม่โปรดให้พระสนมออกไปข้างนอกพระราชวังอีก ส่วนบาดแผลที่ขาก็ให้นางกำนัลช่วยรักษาพยาบาลกันไป แต่ด้วยเป็นคนที่มากด้วยกามคุณ มีหรือที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์จะไม่หาหนทางใส่องค์เสพกามกรีฑาให้สมกับความหื่นกระหาย พระสนมจึงมองหาผู้ชายที่สามารถเข้ามาถึงเขตพระราชฐานชั้นใน และชายผู้นั้นก็คือเจ้าฟ้าน้อยพระราชอนุชา น้องชายในสมเด็จพระนารายณ์ บาทหลวงเดอะแบสบันทึกไว้ว่า โดยที่เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลและแคล้วคล่องว่องไว กอบทั้งเป็นคอนมีหน้ามีตาอยู่ในที่นั้น จึงหาทางที่จะพูดจากับเจ้าชายให้เธอทรงพอพระทัย และจำเริญสวาทสัมพันธ์กันได้ในที่สุด การติดต่อของบุคคลทั้งสองได้ดำเนินมาเป็นการลับๆชั่วระยะหนึ่งและลางทีเรื่องนี้จะไม่ทราบถึงพระเนตรพระกรรณเลย ถ้านางหญิงคนนั้นจะไม่ทรยศต่อตนเองขึ้นอย่างสะเพร่าที่สุด เหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกเปิดโปง สืบเนื่องมาจากวันหนึ่งเจ้าฟ้าน้อยเสด็จมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งในการเข้าเฝ้าจำต้องถอดฉลองพระองค์ เสื้อ ไว้ด้านนอกก่อนเข้าเฝ้าระหว่างการเข้าเฝ้านั้นท้าวศรีจุฬาลักษณ์เดินผ่านข้างห้องที่ประทับ เห็นฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย จึงคิดสนุกเอาฉลองพระองค์ไปซ่อนไว้ในตำหนัก เมื่อว่าถึงเวลาที่เจ้าฟ้าน้อยเสร็จจากเข้าเฝ้าแล้วไม่เห็นฉลองพระองค์ เจ้าฟ้าน้อยก็คงจะทราบในทันทีว่าใครเป็นผู้เอาไป แล้วว่าจะได้เสด็จมายังตำหนักของพระสนม แต่การกลับเป็นเช่นนั้นไม่เจ้าฟ้าน้อยไม่เฉลียวพระทัยเลย พระองค์และพวกข้าราชบริพารทั้งหลายตามมาหาฉลองพระองค์จนวุ่นวายไปทั่ว ความทราบไปถึงพระกรรณสมเด็จพระนารายณ์ทำให้ทรงพระพิโรธเป็นอันมากที่มีผู้ขโมยทรัพย์อันเป็นของของพระอนุชาถึงในเขตพระราชฐาน ทรงมั่นพระทัยว่าผู้ที่ขโมยต้องเป็นข้าราชบริพารฝ่ายใน จึงทรงมีรับสั่งให้ข้าราชบริพารออกตามหา พวกข้าราชบริพารคงมีความรู้สึกระแคะระคายสงสัยอยู่บ้าง จึงไปค้นที่ตำหนักท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นอันดับแรก กระทั่งพบฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย ซึ่งมิได้เอาใจใส่ซุกซ่อนเสียให้มิดชิดวางอยู่ณที่นั้น แล้วจึงนำความขึ้นกราบทูล สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงออกว่าราชการ นางกำนัลในตำหนักเห็นการกลับเลวร้ายลงเช่นนั้น และความระยำตำบอนทั้งหลายคงจะแตกขึ้นเป็นแท้ จึงรีบชิงกราบทูลกล่าวโทษท้าวศรีจุฬาลักษณ์เพื่อป้องกันชีวิตของพวกตนสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระพิโรธเจ้าฟ้าน้อยและพระสนมเป็นอันมาก ทรงขุ่นพระทัยในความอกตัญญูของทั้งสอง ซึ่งพระองค์ชุบเลี้ยงมาด้วยพระเมตตา อย่างไรก็ตามพระองค์ไม่มีพระราชประสงค์วินิจฉัยเรื่องนี้ด้วยพระองค์เอง เกรงจะทรงถือเอาพระโทสจริตมาตัดสินความ ดังนั้นจึงทรงตั้งให้คณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินชำระความเรื่องนี้แทน พระเพทราชาในฐานะพี่ชายของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หาได้ปกป้องหรือขอพระราชทานอภัยโทษให้น้องสาวแต่ประการไม่ เสนอให้ประหารชีวิตเสียด้วยซ้ำ คณะที่ปรึกษาจึงพิพากษาให้เอาตัวพระสนมไปให้เสือกิน ส่วนเจ้าฟ้าน้อยต้องพระราชอาญาถึงประหารชีวิตด้วยท่อนจันทน์ แต่กรมหลวงโยธาทิพย์พระราชขนิษฐา น้องสาว ในสมเด็จพระนารายณ์กราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้เจ้าฟ้าน้อย ทรงให้เหตุผลว่าสมเด็จพระนารายณ์ทรงชุบเลี้ยงเจ้าฟ้าน้อยมาเสมือนพระราชบิดา กรมหลวงโยธาทิพย์เองก็ทรงบำรุงเลี้ยงดูมาเฉกเช่นเดียวกัน ดังนั้น ขออย่าได้ทรงถือแต่พระโทสจริตโดยลงโทษเอาให้ถึงแก่ชีวิตเลย ขอเพียงให้ทรงลงทัณฑ์เสมอที่บิดาทำต่อบุตรเท่านั้นเถิด สมเด็จพระนารายณ์ทรงไม่อาจปฏิเสธคำขอร้องของกรมหลวงโยธาทิพย์ได้ จึงไม่ลงพระราชอาญาถึงประหารชีวิต แต่ให้โบยด้วยหวายแทนแล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเพทราชาและพระปีร่วมกันโบยเจ้าฟ้าน้อย บุคคลทั้งสองได้ปฏิบัติตามรับสั่งอย่างเหี้ยมโหด และโบยเจ้าชายผู้น่าสงสารอย่างหนัก กระทั่งสลบแน่นิ่งไปเหมือนตายในที่นั้น แม้กระนั้นก็ยังฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาได้ การลงพระราชอาญาโบยครั้งนี้น่าจะรุนแรงสาหัสมาก เป็นเหตุให้พระวรกาย ร่างกาย ของเจ้าฟ้าน้อยบวมผิดปกติและมีอาการอ่อนเปลี้ยที่พระเพลา ขา มานับแต่นั้นนอกจากนี้ยังมีอาการอัมพาตที่พระชิวหา ลิ้น จนเป็นใบ้พูดไม่ได้ บาทหลวงเดอะแบสแสดงความเห็นว่ามีลางคนอ้างว่าเธอแสร้งทำเป็นใบ้เสีย เพื่อมิให้ในหลวงทรงระแวงแคลงพระทัย แต่กระผมยากที่จะเชื่อได้ว่าเธอจะแกล้งทำเป็นใบ้อยู่ได้ช้านานถึงห้าปี โดยไม่เผลอพูดออกมาสักคำเช่นนั้น ถ้าไม่เป็นเพราะอาการประชวรมีส่วนทำให้ลิ้นแข็งไปแล้ว ก็ต้องนับว่าหาตัวอย่างคนใจแข็งถึงเท่านั้นได้ยากนัก แต่เดิมนั้นเจ้าฟ้าน้อยเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มาก ถึงขั้นที่จะให้ทรงอภิเษกสมรสกับกรมหลวงโยธาเทพ พระราชธิดาคนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์ นั่นหมายความว่าเจ้าฟ้าน้อยถูกวางให้เป็นรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์เลยทีเดียว แต่การกลับพลิกผันเมื่อเกิดเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นเสียก่อน ที่สุดเจ้าฟ้าน้อยถูกพระเพทราชาสำเร็จโทษในช่วงผลัดแผ่นดิน